หรือยังฉี่ เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวแม่ใส่ถุงมือก่อน
พบสารเสพติดขึ้น
ทำไมตื่นเต้นจังเลยอ่ะ กาฟิล
อันนี้เนาะ
ลังรอๆอย่างแกนี่รอดไหมนี่
เขียนชื่อ
ให้1,000,000%เลยครับ
ไปเขียนที่อื่นนะครับ
ครับ อันนี้ยังไม่ได้
เดี๋ยวใส่ถุงมือแล้วนี่ใส่ถุงมือแล้วเดี๋ยวมันจะกระชอกใส่เสื้อใหม่แม่
อันนี้ของใครเขียนชื่อหรือยัง เขียนแล้วเนาะ
เขียนชื่อหรือยังนี่
อันนี้นะครับ
ไม่เทวานี่ล่ะ
ยังไม่ได้
เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป นะถ่ายรูปไป ถ่ายรูปของตัวเอง
นายยานอะไรนี่
ยานกรครับ
นายยานนคร
กรครับ
นายยานนกร ยานนกร เดี๋ยว ลังโอ้โห
อ่ะ
ใครต่อไปนี่
ยานกร
โก้มันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ถ่ายรูป
เดี๋ยวเก็บของตัวเองไปทิ้ง อยู่ในถุงอยู่ไหนถุง
ไปเลยทั้งขยะเลย
เยี่ยวหรอครับ
ลังขึ้นหรือยังนี่
ขึ้นแล้ว
ไหนตรงไหนลูก
ขึ้นถ้าขึ้น2 ขีดแปลว่าไม่มีสารเสพติด
อ๋อขึ้น2 ขีดไม่มีสารเสพติดลังเอาไปทิ้งอยู่ไหนถุงดำนู่นนู่นนู่น
ถ่ายรูปไปแล้วเนาะ
ถ่ายรูปไว้หรือยัง
โทรศัพท์ไปมาถ่ายรูป
ถ่ายรูปตัวเองไหม
เพื่อยืนยัน
ทำไม อยู่ไหนอะครู ไม่มี ไม่มี
นี่ครับ
อ๋อเหรอ
เอาไปทิ้งถังขยะนี่เด้อ
นี่เหรอจุ่มเหรอลูก
ใช่ครับ ด้านนี้ใช่ครับเนี่ย
ของใครนี่
เซมครับ
ดูฉี่ตัวเองแล้วเอาไปทิ้งอย่าให้แม่เอาไปทิ้งให้ โกโก้ ดูก่อนว่ามันขึ้น2 ขีดนี่ไม่มีสารเสพติดถ้าขึ้นขีดเดียวลอยไวอย่างนี้ไม่ขึ้นไปที่อันที่สองนะมึงตาย
ต้องไปขึ้น
ถ้าใครขึ้นขีดเดียวไปขึ้นรถปากัดนะครับผมจะพาส่งโรงพัก
เอาทำไมของลูกเป็นอย่างนี้อ่ะเนี่ยอันนี้2 ขีดรอดหรือยังนี่ โกโก้โกโก้รอด ของคนนี้รอดไหมนี่
ไอ้ยัง
ของคนนี้รอดไหมเดี๋ยวต้องขึ้นเต็มนี้ก่อน เดี๋ยวนะไหน เกษม เอาโทรศัพท์มาเตรียมถ่ายไว้เป็นหลักฐานของตัวเองพร้อมชื่อ
นี้ผลออกนะแม่
อันนี้ไปทิ้ง ถังขยะ
พร้อมชื่อลูกผลออกหรือยัง
ผู้หญิงฝั่งนี้นะครับ
เป็น2 ขีดครับ
2 ขีดไม่มีสารเสพติด ไม่มีสารเสพติด
ไม่ได้ชื่อ ตัวนี้ได้หรือยัง
เดี๋ยวแม่มาดูด้วย
ก็สีเหี่ยวไปหาเขียน
อ่ะมารับ
ตรวจเยี่ยวชั้น2ฝั่งนี้นะครับ
ตรวจเยี่ยว อันนี้นักกีฬาไม่มีอยู่แล้ว หรือแอบ
น่าจะมีครับแม่เผื่อฟุกครับ
แล้วมีนักเตะพลัง
3 1 2 3 4
ใครยังไม่ได้ใบรายชื่อ
เอาคนละแล้วก็ใบรายชื่อ ไปเยี่ยวใส่ไม่ใช่เยี่ยวใส่คนเดียวสี่อันนะแบ่งคนละอัน ไม่เข้าใจอีกแล้วเอามานี่
ระวังชนเพื่อน
ไม่ผมจะไปแบ่งคนละอัน
อันนี้เอาไว้
ไปแล้วเสียหรือวะ
ใบรายชื่อตัวนี้
ออฟใช่ไหมนี่
อ๋ออันนี้บ่ครับ
วางเลย
อันนี้เขียนอยู่ครับ
ไปเขียนให้เรียบร้อยนะครับ
ปาล์ม ออฟใช่ไหมนี่
เบียร์
เวีย
หน้าหล่อครับเนี่ย
เออน่าหล่อปาล์ม เสียแขก
เขียนหรือยังเขียนชื่อหรือยังเขียนอะไรเนาะ
อะไรนะ ออฟไหนให้แม่หลงกันสองคนเนี้ย
รอยื่นให้อาจารย์เรียกเลย
อ่ะหนูเนี่ยลูก เขียนชื่อตัวเองหรือยังไปฉี่มาเกือบเต็ม
ไปมา ได้แล้วครับ
หนูได้แล้วมาแล้ว นี่กำลังมาเอาโทรศัพท์มาเตรียมถ่ายรายชื่อตัวเองอยู่ไหน เนี่ยถ่ายข้างกันไว้อย่างนี้ รายชื่อตัวเองอยู่ไหน ถ่ายข้างกันไว้อย่างนี้
สองขีด
เนี่ยฉี่ตัว